97 ตันนะฮะ แล้วข้าวโพด
นี้นะคะทาง ผู้จัด
เกษตรกรนะครับที่ตอนนี้ประสบปัญหา
ว่าวันนี้ เราจะมีข้าวโพด
คนอยากสั่งเลยสิหมูเขาไม่เห็นมาวะ
แถวตรงนี้เลยค่ะแถวตรงนี้เดี๋ยวจะมีรถจอด4 4 8 5ตรงนี้นะคะ
ตัน 5นะคะ จุดที่ 7นะคะท่านที่ต้องการจะอุดหนุน กินข้าวโพดด้วยขอให้กินให้เร็วกินให้หมดค่ะ ขอเรียน
จะกินข้าวโพดหวานช่วยเกษตรกรโคราชเด้อหน้าบัดนี้ขอบพระคุณครับ
แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทิ้งเวลาให้ช่างภาพได้บันทึกภาพ
นะคะใช่ ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรที่เป็นอาชีพหลักของประชาชน ในนามของผู้จัดงานกินข้าวโพดหวานช่วย
ไปถึงบ้านอำเภอเขาส่งไปถึงเชียงใหม่ยังไงก็ถูก แล้วก็เต้าหวยข้าวโพดเดี๋ยวท่านนายกอบจ
ด้วยกันนะครับจะมีเป็นจุดของข้าวโพดดิบแล้วก็จุด
แต่ข้าวโพดผักสดด้วยตัว
ไปแล้ว
ในวิดีโอครับ